ก็จะได้ มาไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับที่ละเอียดก็มีนะครับสวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุมวันนี้นะครับจะพามาชมสวน ไผ่นะครับที่อยู่ในสวนยาง นะครับวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะครับเดี๋ยว จะพาเพื่อนๆไปรับชมนะครับครับเนื่องจากว่าในสวน ไผ่นะครับก็จะมี พวก หน่อไม้นะครับขึ้นเยอะก็ช่วงนี้ก็ กำลังตัดด้วยนะครับ สวนไผ่เราจะอยู่ริมคลองนะครับเป็น ไผ่ กิมซุงนะครับ ด้านข้างนู้นก็จะเป็นลำคลองนะครับ ส่วนไผ่ก็จะออกหน่อเรื่อยๆนะครับ ออกหน่อเรื่อยๆอันนี้ให้ดูบรรยากาศนะครับรอบๆสวนของเรานะครับ ช่วงนี้ก็จะร่มรื่นหน่อยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับจะพาเพื่อนๆมาดูนะครับการทำ ปุ๋ยหมักจากใบไผ่นะครับเนื่องจากว่าในสวนเรามี ใบไผ่เยอะแยะนะครับ เราจะพา ทำเป็นปุ๋ยหมักนะครับ ใบไม้ที่ทับถมกันมาแล้วก็ย่อยสลาย แล้วนะครับเดี๋ยวเราจะใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ทำการ ตัดให้มันเป็นขุยละเอียดอีกนะครับแล้วก็จะนำไปทำปุ๋ยหมักนะครับในวงบ่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ วิธีการทำยังไงนั้นเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับ นะครับตอนนี้เราก็ได้ใบไผ่มาเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะ กวาดรวมกันนะครับแล้วเอาใส่กระสอบนะครับ ซึ่งมันเป็นใบไผ่ใบไผ่นะครับที่ที่เก่าแล้วนะครับเราก็ใช้เครื่องตัดหญ้าปั่นอีกรอบหนึ่งนะครับ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ ก็จะได้ มาไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับที่ละเอียดก็มีนะครับนี่เราจะเอาไป ไปหมัก ครั้งหนึ่งนะครับทำเป็นปุ๋ย ใบไผ่นะครับ เดี๋ยวมาดู เอาใส่กระสอบนะครับแล้วก็พากลับบ้านนะครับ นะครับวันนี้นอกจากว่าเรามาเอาใบไผ่แล้วนะครับ เดี๋ยวจะพาเพื่อนๆมารู้จักอีกชนิดหนึ่งนะครับ ว่าในสวนของเราใช้อะไรบ้างนะครับ บริเวณโคนไผ่นะครับ บริเวณนี้นะครับก็จะมีดินนะครับ เรียกว่าดิน ขุยไผ่นะครับดินขุยไผ่ตรงนี้นะครับ ซึ่งเป็นดินที่ มีเชื้อราดีนะครับไตรโคโดมาอาศัยอยู่ด้วยนะครับ ก็เลยเดี๋ยวจะทำการใช้เครื่องตัดหญ้านะครับ ตัดบริเวณนี้นะครับ แล้วก็เอาดินที่ผสมใบไผ่ด้วยนะครับ เอาไปทำการหมักด้วยนะครับ เนื่องจากว่า เป็นดินที่ ดีนะครับ เหมาะกับการปลูกผักนะครับ นะครับนี่คือลักษณะของดินใบขุยไผ่นะครับ อ่าก็ ส่วนประกอบก็จะเป็นดินและก็รากไผ่และก็ใบ ใบไผ่ที่ ย่อยสลายแล้วนะครับตรง บริเวณนี้นะครับ ก็จะมีนะครับ มีพวกเชื้อราตัวดีนะครับ แล้วก็ดินก็จะ เป็นดินที่อุดมสมบูรณ์นะครับ เราก็จะใส่ใน ที่หมักของเราด้วยนะครับ ก็จะทำดินหมักนะครับ ครับสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้เราจะมาทำ วงบ่อนะครับ วงบ่อที่เราใช้ ในการทำปุ๋ยหมักนะครับ เดี๋ยวจะทำ บริเวณนี้นะครับ บริเวณนี้ นะครับ พร้อมแล้วไปชมกันเลย ครับตอนนี้เราก็ได้เสา นะครับ ไม้ไผ่แปดดุ้นเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เหลา ให้แหลมนะครับ พร้อมที่จะปักแล้วนะครับ ไปดูกันเลยครับ ครับก็ตอนนี้ก็ปักเสาเสร็จแล้วนะครับแปดเสาด้วยกัน นะครับมันจะ ทำเป็นวงบ่อนะครับเช็ค ความแน่นเสาให้ดีนะครับเช็คความแน่นเสา ให้เสามันแน่นๆนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ การทำวงบ่อนะครับมัดด้วยลวดนะครับ ก็มาดู การ ครับตอนนี้ก็ ขึ้นชั้นบน เกือบสุดแล้วนะครับเดี๋ยวชั้นสุดท้ายเราก็จะปิดด้วย ขี้วัวอีกรอบหนึ่งแล้วก็รดน้ำตามนะครับ เป็นอันเสร็จ ครับตอนนี้ก็ ปุ๋ยวงบ่อด้วยใบไผ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็รดน้ำชั้นสุดท้ายนะครับ แล้วก็ ตอนนี้ก็หกโมงเย็นแล้วนะครับใช้เวลาทำก็ประมาณสองชั่วโมงนะครับ ตั้งแต่สี่โมงเย็นนะครับตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะทำการรดน้ำทุกๆวันนะครับ แล้วก็ครบสิบวันเราก็จะเจาะ รูนะครับเจาะรูเจาะรูเจาะรูแล้วก็เติมน้ำลงไป รอ ให้ครบ สามเดือนโดยประมาณนะครับ ก็จะสามารถนำมาใช้ทำเป็นปุ๋ย ได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับอัสสลามุอะลัยกุม